สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์วาจะพูดถึงคู่เลข 5885 เป็นเลขที่หลายๆคนอยากรู้สนใจไม่รู้ทำไมนะ หลายคนใช้เลขคู่นี้และอยากรู้ว่าเลขคู่นี้ดีไหม และถ้าไม่ดีคือไม่ดียังไงนะคะ ในส่วนของเลขคู่ 5885 แน่นอนค่ะ อาจารย์วาก็จะอธิบายง่ายๆ คิดว่าง่ายนะ ในส่วนของเลข 5 คือดาวพฤหัสบดีเนาะนะคะ ปรัชญาทางโหราศาสตร์ ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสค่ะ ในส่วนของราหูเลข 8 มัวเมาให้ทายราหู เมื่อดาวสองดวงนี้โคจรมาเจอกันทับกันหรือเล็งกันในพื้นดวงชะตา หรือถ้าหมายถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ด้วยกันอยู่คู่กันเนี่ยจะส่งผลยังไง หลายคนอยากรู้แน่นอนค่ะ เพราะว่า จากที่อาจารย์วานเนี่ย จัดวางเบอร์มงคลนะคะ หรือเป็นนักโหราศาสตร์มาเนี่ยนะหลายปีจากสถิติส่วนใหญ่ คนที่เขามาเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์วานะคะ มีคู่เลขนี้กันเยอะมากๆ เยอะมากเลย ถ้าใครที่ฟังคลิปที่แล้ว 8998 นะคะ คุณจะได้ยินอาจารย์วาพูดถึงเรื่องนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดสั้นๆ ถึงนิทานชาติเวรเรื่องนั้นเช่นเดียวกันนะคะ มีชาติหนึ่งนะคะพระฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเกิดเป็นพระอินทร์นะคะ แล้วก็ราหูมาแอบกินน้ำอมฤตนะคะ พระอินทร์เห็นเข้าก็เลยขว้างจักรใส่ราหู แต่ราหูไม่ตายนะคะ เป็นอมตะ เพราะว่าดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้วนะคะ ก็แค่ขาดครึ่ง ก็คือจะเป็นสิ่งที่อาจารย์วานเนี่ยจะพูดต่อไปคือคู่ 5885 นะคะ หมายถึงคู่ที่ใครที่ใช้คู่นี้เนี่ยมักจะมีปัญหา เอาปัญหาสุขภาพก่อนแล้วกันเนาะจากนิทานชาติเวรเรื่องนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าพระอินทร์เนี่ยขว้างจักรใส่ราหู ราหูไม่ตาย ดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้เลขคู่นี้ อาจารย์วากำลังจะบอกว่าถ้ามีศัตรูมีอรินะคะคู่อาฆาตคู่แค้นเนี่ยของคุณนะคะเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ หมายถึงว่าศัตรูอริทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าราหูฆ่าไม่ตาย ก็คือหมายถึงว่าไม่มีใครทำอะไรได้ก่อนนะ ในส่วนของแบบที่จะมาทำร้ายคุณไม่สามารถให้ทำให้คุณตายได้ <laughs> ทำร้ายคุณก็ได้เพียงแค่ครึ่งเดียว เข้าใจนะ ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นแปลว่าถ้าโดนทำร้าย ก็ถูกทำร้ายได้แค่ครึ่งหนึ่ง คือฆ่าไม่ตาย โอเค เข้าใจรู้เรื่องนะคะ เข้าใจตรงกัน และหมายถึงชีวิตที่ ครึ่งครึ่งกลางกลางมีวิถีชีวิตนะคะที่ครึ่งครึ่งกลางกลางไม่ได้แบบประสบความสำเร็จสูงสุดเต็มที่ 100% ถ้าสำเร็จก็สำเร็จเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะการทำธุรกิจการค้าขายหรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามมักจะได้เพียงแค่ครึ่งเดียวแปลว่าอาจจะมีหุ้นส่วนหรืออาจจะต้องเสียผลประโยชน์ไปกึ่งหนึ่งเสมอไม่ได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เต็มร้อยคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่ครึ่งเดียวโอเคนะเข้าใจนะคะเพราะว่าความหมายเนี่ยมาจากนิทานชาติเวรเรื่องนี้โอเคทีนี้ ยังหมายถึงถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะหมายถึงว่าคนที่ใช้เลขคู่เนี้ย5885หรือมีเลขคู่5885ในพื้นดวงชะตานะคะมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบช่องท้องลำไส้ เจ็บกระดูกช่วงกลางลำตัวนั่นแหละเป็นพนิทานชาติเวรเรื่องนี้แหละนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านเลยให้ความหมายมาตามนี้และจากที่อาจารย์วาเก็บสถิติก็คือแทบจะ ทุกคนที่ใช้นะคะเลขคู่นี้เนี่ยก็มักจะนะคะเจอปัญหาเหล่านี้ตามที่พูดไปทีนี้ค่ะดาวพฤหัสหมายถึงดาวครูดาวสติปัญญาคุณธรรมความดีงามราหูหมายถึงความมืดสีเทาสิ่งมัวเมาลุ่มหลงถูกไหมคะทีนี้หมายถึงอะไรเนาะราหูพฤหัสบดีมาอยู่ร่วมกันแบบนี้คือดีกับไม่ดีไปเลยอะแล้วตกลงจะดีหรือไม่ดีมันแปลว่าแบบนี้ค่ะแปลว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนดีก็ได้ดีดีใจหายร้ายร้ายสุดสุดเข้าใจปะคือเหมือนกับว่าชีวิตมีสองขั้วชีวิตมีสองด้านด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดแต่จะให้สว่างแบบว่าเขาเรียกนะสว่างเลยไม่ง่ายส่วนใหญ่จะถูกดึงนะคะไปในทางด้านของความมืดความมัวเมามากกว่าโดนครอบงำไปในทางมืดได้ง่ายกว่านะคะราหูเนาะต่อให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวดีดาวคุณธรรมดาวครูมาคุมไม่อยู่นะราหูมันก็ดื้อเนาะมันไม่ฟัง <laughs> นะคะก็เลยมักจะนะคะไปในทางสีเทามากกว่าอยู่สายขาวอยู่แล้วแต่มีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะกลับตัวกลับใจส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะกลับตัวกลับใจมาสายขาวมากกว่านะส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้นะแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะคะต้องชั่วมาก่อนแล้วค่อยกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีไม่ใช่ใช้คำว่าส่วนใหญ่จากสถิติที่อาจารย์มาเจอนะคะก็ส่วนใหญ่จะด้านมืดก่อนแล้วค่อยมาด้านสว่างนะคะอ่ะทีนี้ไอ้ราหูเนี่ยนะคะเป็นตัวลุ่มหลงเนาะพฤหัสเป็นความรู้สติปัญญา มันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งคือมักจะลุ่มหลงนะคะในความรู้ความสามารถของตัวเองคือหลงตัวเองก็ได้อะหลงในความเก่งของตัวเองหลงในความสามารถของตัวเองนะคะเป็นแบบนี้ได้นะแล้วก็หมายถึงคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ราหูชอบจ้องจับผิดชอบสังเกตนะพฤหัสคือดาวเกี่ยวกับความรู้วิชาการราหูก็จะชอบที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ทั้งหลักวิชาการและไม่วิชาการคือเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้นะและถ้าได้หลงได้ ลองที่จะแบบอยากศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะศึกษาได้ลึกศึกษาเข้าไปลึกแต่จะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะเพราะว่าพฤหัสปัญญาบริสุทธิ์แต่ราหูมันไม่ได้บริสุทธิ์นะคะบางทีคุณอาจจะเจอครูบาอาจารย์ดีคุณอาจจะเจอของดีอยู่แล้วแต่คือเข้าไม่ถึงหรือเข้าถึงแล้วสักพักก็ผ่านไปก็คือไม่อยู่กับสิ่งนั้นก็ไปแสวงหาอะไรใหม่ๆไม่จบไม่สิ้นนะทั้งที่เจอของดีแล้วก็ ไปหาสิ่งใหม่ไปค้นคว้าหาอย่างอื่นแล้วก็เลยมีความรู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบว่าจัดการกับสมองหรือองค์ความรู้ได้ได้อย่างดีอ่ะคือไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ บางทีก็แบบมีความแบบเพี้ยนๆนะคะก็หลงคิดว่า ความรู้สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมันคือถูกต้องแล้วทั้งที่บางทีในสิ่งที่คิดมันผิดอะไรแบบนี้คือราหูมันออกแนวมัวเมาแล้วก็ลุ่มหลงทีนี้มันก็จะหลงในตัวเองหลงในความคิดตัวเองนะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้นได้ดังนั้นค่ะต้องใช้สติเยอะกว่าคนอื่นอ่ะเป็นคู่เลขที่แบบต้องมีสติให้มากๆมากๆเลยต้องลดทิฐิมานะนะคะลดความมัวเมาออกไปคือตัดออกไปตัดกิเลสออกไปพยายามแบบใช้ดาวพฤหัสเยอะๆแล้วมันจะดีขึ้นอ่ะทีนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งค่ะหลายคนนะคะเคยได้ยินอาจจะเคยได้ยินมาหรืออะไรก็ตามแหละว่าคู่เลขเนี้ยใช้แล้วค้าขายดีถ้าจากสถิติอาจารย์วาค่ะที่เจอมามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ก็ให้สักประมาณ 70% ที่เจอมา ที่ส่วนใหญ่คนใช้เลขคู่นี้ค้าขายดีเด่นเรื่องของการค้าเพราะอะไรฉลาดไงราหูก็มีเล่ห์เหลี่ยมพฤหัสก็คือความฉลาดอยู่แล้วมันออกแนวฉลาดแนบเนียนฉลาดแยบยลขายของกันแบบแยบยลเลยไม่ว่าจะเป็นเซลล์เป็นคนค้าขายหรือใครก็ตามใช้เลขคู่นี้แหละถ้าเอาไปใช้อะค่ะคุณจะฉลาดในการค้าหัวการค้า นะคะไม่ว่าจะโปรโมชั่นหรือการตลาดอะไรต่างๆคือคุณรู้ว่าคนต้องการอะไรลูกค้า target คุณแบบไหนอะไรยังไงคือเรียกว่าฉลาด ในการทำมาหากินฉลาดในการที่จะหาเงินฉลาดในการค้าขายแต่มันจะมีความเสี่ยงอยู่นิดหนึ่งไอการฉลาดอย่างเงี้ยบางครั้งบางทีใช้เล่ห์เหลี่ยมเยอะไปหรือเหลี่ยมจัดหรือบางทีอาจจะแบบว่าไม่รู้ตัวเองมันกลายเป็นกลโกงไปนะคะเข้าใจไหมบางครั้งมันอาจจะแบบกลายเป็นแบบวิถีของคนโกงกลโกงอ่ะมันไม่บริสุทธิ์อ่ะมันฉลาดแกมโกงมันไม่ได้ฉลาดบริสุทธิ์ที่แบบซื่อสัตย์กับลูกค้า 100% ซะทีเดียวมันไม่ใช่แบบนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าราหูมันคือดาวบาปเคราะห์หรือบาปประเคราะห์บาปเคราะห์เนี่ยนะมันไม่ใช่ดาวแบบสุภเคราะห์นะคะแบบคุณงามความดีไม่ใช่แบบนั้นไงราหูยังไงก็ตามค่ะถือว่าเป็นดาวที่ให้โทษอ่ะมากกว่าที่จะให้คุณคำว่าให้โทษก็คือเป็นไปในทางที่ร้ายมากกว่าในทางดีนะคะทำอะไรก็มักจะออกมาในทางแบบเทาๆซะมากนะคะก็สำหรับอาจารย์วานะคะคู่เลขนี้เนี่ยอาจารย์วาไม่แนะนำให้ใครใช้และอาจารย์วาก็ไม่ชอบเลขคู่นี้คนที่ใช้เลขคู่นี้คือคนฉลาดเป็นกรดเลยนะคือรู้ไม่เท่าเขาอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก็คือคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยรู้ไม่เท่าทันหรอกว่าคิดอะไรอยู่นะคะแล้วก็ระวังว่าจะตกเป็นเหยื่อบางคนก็บอกว่าโหเหมือนโดนด่าเต็มๆเลยอะทำไมมาฟังอาจารย์วาดูแบบพูดแบบเลวร้ายดูฉันเป็นคนเลวร้ายเป็นคนเลวไปเลย <laughs> คุณอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่อาจารย์มาพูดมันอาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะแต่สิ่งที่อาจารย์วาพูดอาจารย์วาพูดตาม สถิติพูดตามหลักวิชาพูดตามสิ่งที่อาจารย์วาเนี่ยได้ประสบพบเจอมาเป็นประสบการณ์ถ้าคุณวางทิฐินะคะแล้วคุณค่อยๆไตร่ตรองคุณค่อยๆคิดว่าตัวคุณเป็นยังไงลักษณะนิสัยแบบไหนมันจริงหรือเปล่าค่อยๆคิดแบบที่ไม่เข้าข้างตัวเองนะคุณก็จะรู้นะคะคุณก็จะรู้ว่าฉันเป็นยังไงนะคะมันก้ำกึ่งอ่ะมันก้ำกึ่งบางทีพฤหัสก็พยายามดึงราหูมา <laughs> ให้ทำในสิ่งที่ดีงามชอบศึกษาธรรมะนะชอบเรื่องศาสนาชอบที่จะค้นคว้าศาสตร์วิชาลี้ลับอะไรต่างๆชอบที่จะศึกษาโหราศาสตร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะในส่วนของเลขคู่นี้นะคะแต่จะศึกษาได้ถูกต้องศึกษาได้ถ่องแท้ศึกษาได้ลึกซึ้งแค่ไหนอันเนี้ยมันก็จะไป ต้องดูลึกเข้าไปในดวงชะตาของแต่ละคนเป็นอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะแต่เลขคู่เนี้ยก็จะออกแนวแบบไปทางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นศาสตร์ที่ไม่ค่อยหลักวิชาการเท่าไหร่อาจจะแบบไปเชื่อทรงเจ้าเข้าผีสิ่งลี้ลับที่แบบไม่ได้แบบหลักวิชามากบางทีก็อยากจะเข้าหลักวิชาบางทีก็หลุดโลกอ่ะคือมันเป็นประมาณอย่างเงี้ยแต่หลุดง่ายนะอย่างที่บอกไปอะสิ่งที่อาจารย์วาพูดไปนี่เข้าใจกันใช่ไหมคะ <laughs> เข้าใจเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณที่กำลังอยากฟังเลขคู่นี้กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะสำหรับเลขคู่นี้ค่ะอาจารย์ว่าให้ความหมายไว้ประมาณนี้อธิบายไว้ประมาณนี้แหละว่าลักษณะนิสัยใจคอมันประมาณอย่างนี้มันออกไปแนวเทาๆดังนั้นอาชีพอะหลายคนก็รอฟังอาชีพอาจารย์ว่าก็เกือบจะลืมแล้วนะในส่วนของอาชีพสายงานก็ไปในทางเทาๆนั่นแหละ คำว่าเทาๆก็ผับบาร์เหล้าเบียร์บุหรี่การพนันบ่อนนะคะแล้วก็ทนายความได้นะในส่วนของทนายความมีดาวพฤหัสเข้ามาก็มีโอกาสที่จะทำเกี่ยวกับทนายความได้อยู่นะคะทีนี้ก็จะเกี่ยวกับคนที่ขายของก๊อปอะขายของแบบก๊อปเกรดเอ ก๊อปแบบเหมือน <laughs> คือไม่ขายของแท้คือแบบขายของปลอมอะจริงๆไม่โอเคเลยนะ เขาก็มีลิขสิทธิ์เนาะใช่ป่ะแล้วแบบว่าคู่เลขนี้คือกล้าที่จะขายของก๊อปขายของปลอมขายของเถื่อนขายของที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะจะประมาณแบบนี้ถ้าไม่ได้ขายของพวกนี้มันก็อาจจะหมายถึงคนที่กล้าที่ใช้ของปลอมกล้าที่ใช้ของปลอมไม่ใช้ของลิขสิทธิ์ของเขาอ่ะไม่ใช่ของแท้ หมายถึงแบบนี้ด้วยนะคะดังนั้นค่ะเลขคู่นี้สำหรับอาจารย์วาก็ไม่โอเคนะไม่แนะนำให้ใช้นะไม่เคยแนะนำให้ใครใช้เลยถึงแม้ว่ามันจะฉลาดในการค้าฉลาดในธุรกิจ <laughs> ลูกถึงแม้ว่าหนูแม่ทำงานก่อนค่ะถึงแม้ว่าจะฉลาดในการค้าฉลาดในการทำธุรกิจแต่นะคะมันออกไปในทางแบบเทาซะเยอะอะส่วนตัวอาจารย์ว่าอาจจะไม่ใช่แบบสายเทาไม่ได้แบบเป็นคนดีนะเธอไม่ใช่แบบโหฉันดีมากแต่ว่าก็คือรู้อะไรผิดรู้อะไรถูกนะคะก็อยากที่จะแนะนำและดึงนะคะหลายๆคนค่ะเข้ามาทำในสิ่งที่ดีงามหรือว่าเดินทางในสายขาวนะคะอย่าพยายามไปทำเรื่องที่มันเทาๆค่ะเพราะกรรมคือการกระทำวันหนึ่งคุณจะได้รับผลของการกระทำหรือผลของกรรมนั้นนะคะอย่าคิดว่าก็ใช้แล้วมันก็รวยมันก็ค้าขายดีนะหลอกคนหลอกนิดหลอกหน่อย ขอหลอกสัก 2-3 ปีให้มันรวยก่อนแล้วค่อยหยุดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ อนาคตมันก็จะได้รับผลกรรมเข้าใจปะอย่าคิดสั้นนะคะอย่าคิดสั้นขนาดนั้นอะเอาเป็นว่าหลายคนนะคะที่อยากฟังเลขคู่นี้มานานไม่รู้ว่าคุณได้ฟังแล้วจะถูกใจคุณหรือเปล่านะคะก็อาจารย์ว่าให้ความหมายไว้อย่างนี้แหละตามที่บอกไปนะคะก็หวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์วาเนี่ยสื่อสารออกไปนะคะก็ขอบคุณมากใครที่ติดตามกันอยู่นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะใครที่ยังไม่กดก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะอนามสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกกัดคอแม่เนี่ยอายนะทำไมหนูโหดร้ายกัดมือกัดคอแม่ลูกไม่ได้นะไม่ได้นะลูกนะก็เดี๋ยวแม่เล่นด้วยเดี๋ยวแม่เล่นด้วยไงทำงานก่อนสิคะเอ้ยนำบุญไอเด็กดื้อ <laughs>